ก่อนหน้านี้เราได้ข้อมูลชัดเจนมีการเคลียร์กันทั้งหมดตู้ละคดีละ 10-20 ล้านครับกรณีของหมูเถื่อนมาดูเรื่องเงินใต้โต๊ะเทียบให้เห็นกันง่ายๆ
โอ้นี่คำนวณเหรอนี่พี่โอทำไมพี่โอคำนวณเอา100ที่66อ่ะ166
เอาแบบเนี้ย161ถึง166ตู้ก่อนนะ
ใช่ใช่ครับ
1ตู้26ตัน
26 ตัน2
1ตันเท่ากับ100กิโล เท่ากับ 26,000 กิโล
26,000 กิโล
ตอนนี้ถ้าเอาแค่166ตู้ที่จับกุมกันมาตอนนี้
เท่ากับ 4,316 ตัน
คิดเป็นกี่ตัน กี่ล้านกิโล
โอ้ 4.3 ล้านกิโล
เอาแค่166ตู้
คูณอะไร
จ่ายเงินใต้โต๊ะกัน 300,000 บาท
ตู้ละ
รับเงินใต้โต๊ะเท่าไหร่
300,000 เหรอ49 ล้าน50 ล้านละ
เห็นไหมล่ะ
ประมาณ 49.8 ล้าน
ผมบอกให้ที่จับกุมนะที่จับกุมตัวเลขอย่างเป็นทางการเขาบอก600กว่าตู้แต่ข้อมูลของกรมปศุสัตว์บอกว่าที่จับหมูเถื่อน
ครับ
2,000 กว่าตู้ครับ
อันนี้ 2,000 เหรอเมื่อกี้พี่โอใช้แค่166เองนะ
ใช่
โหไม่อยากคิดคือ166เนี่ย50 ล้านเลยนะ ถ้า 2,000 เท่าไหร่ฮะ
นี่ไง หมูมันถึงไม่หมู
เพราะนั้นเรื่องนี้ถึงเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายฮะแล้วก็มีทำมาอย่างยาวนานแต่ถึงวันนี้ก็บอกสงครามหมูนี่บานปลายนะ
ครับ
สงครามหมูตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสงครามการเมืองแล้วฮะและสงครามการเมืองของใครครับของสองท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้อื้ออึงกันทั้ง DSI และตำรวจครับว่าด้วยเรื่องของ10
ครับ
บริษัทที่ต้องคดีและอยู่ในมือ DSI จนนำไปสู่การย้าย อธิบดี DSI เคลียร์กันคดีละ 10-20 ล้านครับ
ใช่ไหม
ใช่แต่พอเรื่องนี้โผล่มาอีกก็คือบริษัทสิขันทินเทรดดิ้ง กับบริษัทสมาย ท็อปเค
ครับ
เอ็นเตอร์ไพรส์เนี่ยซึ่งมีคุณบริบูรณ์ระอปักศิลป์เนี่ยเป็นกรรมการผู้มีอำนาจเนี่ย
นี่ไง นี่ไง ครับ
เขาบอกว่าคดีนี้เกี่ยวพันกับนักการเมืองอย่างน้อยอีก3คน
มีใครบ้างครับ
อดีตรัฐมนตรีปอครับ
นี่ ได้ยินตลอด
ตอนนี้ไม่ใช่อดีตนะอันเนี้ย รัฐมนตรีสอครับ
รัฐมนตรีสอใช่ไหม
เป็นรัฐมนตรีอยู่นี่แหละ
ไม่ใช่อดีตนะนี่นะ
เป็นรัฐมนตรีครับ
นี่แหละ
อดีตรัฐมนตรีสุครับอยู่แถวแถวอีสานครับ เข้าไปเกี่ยวพันกับกลุ่มบริษัทเหล่านี้ครับ บริษัทสามารถชี้แจงได้ว่าเป็นอย่างไรแต่ข้อมูลออกมาจาก กรมปศุสัตว์และกระทรวงเกษตรบอกว่าเป็นอย่างนี้ครับ
มาดูงบดุลของสองบริษัทชิปปิ้งที่พี่โอพูดถึง
นี่พี่เว
สองสอเนี่ย
เมื่อกี้แจ้งว่ามูลค่าเท่าไหร่240 ล้าน
240ที่
คุณดูสิขันทินเทรดดิ้งจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกประเภทนะครับอยู่ที่บ้านมีลพบุรี สินทรัพย์รวม
ครับ
400,000 รายได้รวม8 ล้าน 5รายจ่ายรวม8 ล้านคุณนำเข้าหมูมาได้ไง240 ล้าน
ค่าเสียหาย
คุณต้องมี มากกว่านี้นะคุณต้องมีรายได้มากกว่านี้นะมีกระแสเงินสดมากกว่านี้นะ
ครับสมายเหรอครับ
สมายท็อปเคเอ็นเตอร์ไพรส์จำหน่ายอาหารสัตว์ทุกประเภทเหมือนกันอาหารแช่แข็งทุกประเภททั้งในต่างประเทศและในประเทศจดทะเบียนที่บ้านมี หนี้สินรวม200,000สินทรัพย์รวมล้านหนึ่งรายได้รวมเท่าไหร่พี่บี
9 ล้านอ่ะ
9 ล้าน รายจ่ายรวม
8 ล้านกำไร500,000
บอกได้เลยถ้าคุณมีเงินประเภทนี้รายได้และรายรับเงินคุณไม่พอที่จะสั่งเข้าหมูครับ
แน่นอนครับเราบอกถึงกระบวนการแล้วคำถามเราเห็นกระบวนการเห็นเป้าหมายเป้าใหญ่ของกระบวนการแล้วเนี่ยแล้วใครเป็นคนจัดการ
ใครจัดการให้ดูที่นี่ครับ
ดูตรงไหน
หนึ่งศุลกากรที่แหลมฉบังตอนนี้มีใครจัดการหรือยัง
มีสอด้วยไหม สอไหมนี่สอไหม สอนะ
ใช่ ต่อมาปศุสัตว์มีใครจัดการหรือยัง
ปศุสัตว์รุ่นไหน ยุคไหน
รุ่นปัจจุบันเนี่ยกำลังถูกสอยอยู่เนี่ยแล้วรุ่นก่อนอีก
นะ
เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเกี่ยวพันกันยังไง ตำรวจ
ตำรวจโอ้ตำรวจเข้าไปอยู่ใน
พี่วีเขาจ่ายกันตู้ละ300,000นะ200,000ขั้นต่ำนะ
เขาบอกตำรวจไม่เข้าใจถึงน้อยเหรอ
น้อยถึงน้อยได้50,000 บาท นะครับ
ประมงเกี่ยวข้องอะไรกับหมู
กรมประมงเพราะสำแดง
สำแดงเป็นปลาบ้างสำแดงเป็นกุ้งสำแดงเป็นอะไรแล้วแต่เนี่ย
บางทีกลายเป็นหัวปลานะ
หัวปลาเพราะเวลาเนี้ยต้องให้ประมงรับรองใช่ไหม
ใช่
ว่าหัวปลาจริงเป็นปลาจริง
ใช่
อ้าวเกี่ยวข้องแล้วประมงเกี่ยวข้องกับสัตว์แล้ว
เกี่ยวพันกับใครอีก DSI โดยเฉพาะ10
ดีไอครับ
คดีเหล่านั้นครับ